ชื่อสุจินต์ทับแก้วค่ะ
ครับแม่ก็มาเรียนนะแม่เนาะ
ค่ะมาเรียนด้วยมาบำบัดด้วยค่ะ
ครับผมมาเรียนนี่สนใจเรื่องนี้อยู่แล้วใช่ไหม
ก็สนใจมานานแล้วค่ะ
โอ
แต่ว่า
้
ไม่เคยรู้ว่า อยู่ที่ไหน
อืมครับแม่อืมครับผมวันนี้ก็เลยมาเรียนด้วยมาบำบัดด้วยเนาะมีปัญหาสุขภาพอะไรครับแม่
ก็ เป็นไขมันพอกตับ เกือบจะเป็นมะเร็ง
อืม โอ้ครับแม่
แล้วก็ ปวดเอวมากเลยค่ะ
อืมครับแม่
พอลุกขึ้นจะเดินเนี่ยต้องทำหลังค่อมก่อน
คือน้ำหนักท่านเยอะ
ก็น้ำหนักเยอะ
ทุกวันเลยครับแม่ตื่นมานี่จะปวดอย่างเงี้ยเลยไหม
มันก็ปวดอยู่เรื่อยค่ะ
โอ้ครับแม่
ถ้าเราบริหารร่างกายแบบ
อืม
ยืด
พยายามจับ นั่งจับเท้าให้ได้อะมันก็ค่อยยังชั่ว
ครับ อืม
ความยืดหยุ่นของกล้ามเนื้อไม่ดี
ครับผม อืม
แล้วก็ ชอบยกของหนัก
โอ้ยแม่อายุเยอะแล้วอืม
นี่
เพราะว่าชอบปลูกต้นไม้
อ๋อโอเคโอเค
ชอบปลูกต้นไม้เดี๋ยวขยับกระถางมาเดี๋ยว
เดี๋ยวก็ขยับกระถางนั่นนะจัดรายวันไงวันนี้ชอบไอ้ตรงนั้นตรงนี้ไงโอ้เห็นภาพเลยเออ
ค่ะ
ครับผมได้ครับมีเฉพาะตรงนี้ยังไม่มีอะไรเพิ่มเติมอีกไหมครับแม่
มันก็ เดินไม่ค่อยถนัด
อืมอืม
เดินไม่ค่อยถนัด
ครับ
แล้วก็
ปวดหลังไหมคะ
ปวดหลังเนี่ยตรงเนี้ยปวด แล้วก็ปวดมาถึงตรงนี้เลยค่ะปวดมาถึงเนี่ยข้างหน้านี่เลยค่ะ
อ่า อ่าอ่าอ่าครับผม
อันนี้ติดเหมือนกันหลุมเป็นสร้างไหม
ดึงจากสลักเพชรด้วยนะเนี่ย
ตรงเนี้ยสลักเพชรเนี่ยค่ะ
ดึง
สลักเพชรใช่ไหม
ค่ะ
จากอาจารย์นะสลักเพชรนะ
มันจะดึง
ดึงอ่ะมาเพราะอาจารย์
จอกมา
ดึงอ้วนน่ะ
อ๋อน้ำหนักมีส่วน
ดึงหน้า
แล้วมันเนี่ยมาเจ็บอยู่ตรงเนี้ย
สลักเพชร
มันจะดันมาข้างหน้าท้อง
ค่ะ
อ๋อมันจะดึงไปข้างหน้าใช่ไหม
เนี่ย
คือมันดึงแล้วมันเหมือนคนท้องมันก็ไปกีดกั้นในตรง
อ๋อ
ที่จะอุจจาระ
มันจะดึงไปข้างหน้าเนี่ยมันจะเก็บตรง
มันดึงข้างหน้า
อะไรดึงเส้นดึง
นี้ตรงนี้ เส้นดึงให้มันดึงไง
เส้นมันก็เลย ง่ายไอ้รูมันก็เลยตีบมัน
ดึง
อ๋อ
ก็เลยทำให้ท้อง
ไขมันพอกตับใกล้เป็นมะเร็ง
ใกล้เป็นมะเร็ง
ค่ะ แล้วก็ ผ่าตัดหูแล้วตอนนี้ก็ยังปวดอยู่ตลอดเวลา
เออผ่าตัดหูเนื่องจากอะไรคะ
แก้วหูทะลุ
แก้วหูทะลุนานหรือยังคะ
นานแล้วค่ะ
นานแล้วใช่ไหม
ค่ะ
แล้วได้ยินไหมคะ
ได้ยินแต่ว่าใครมาเรียกข้างหลังไม่ได้ยินค่ะ
ไม่ได้ยินนะ
ข้างหลังก็ไม่ได้ยินแต่ข้างหน้าได้ยิน
อ๋อ เนาะ
แล้วก็ความจำไม่ดีเลยค่ะ
ธรรมดา คือถ้าเรารับกำลังของ ธาตุสวรรค์ลงไปเนี่ยจะฟื้นเซลล์เป็นเรื่องแต่จะไวจะค่อยๆฟื้นเราจงอย่าตัดสัญญาณที่อาจารย์สอนไปแล้วนะวิชานะ อย่าตัดสัญญาณ ลดการอักเสบ หูข้างซ้ายนี่เนาะ แล้วก็การได้ยินข้างหลังจงได้ จงอย่ามีอะไรมาปิดกั้น ตื้นตันเลยนะเวลาได้รับการสัมผัส มานวดหน่อยนวด
เมื่อเช้าจะลึกกว่านี้
อ๋อนี่ตื้นขึ้น
ขึ้นมาตื้นขึ้นมาแล้ว
ขึ้นมา
นี่เขาอยู่กันเนี่ยแก๊งเนี้ย
ใช่
ใช่ไหมคะ
เป็นหลุมเท่านี่เลย
ใช่ใช่เป็นหลุมมากเลยเป็นหลุมแล้วมันจะมีกระดูกโผล่ออกมา
ขึ้นมาแล้วนะคะ
เท่ากำปั้น
คุณป้าคิดมากเลยนะ
ใช่เนาะเมื่อเช้าเห็นเป็นกำปั้นเลยนะแบบยุบเข้าไป
พยายามลดการคิดมากลง เวลาอัวแล้วมันอัวเนี่ยแหละมันจะเป็นสิ่งที่ทำให้เรามีปัญหา
ยุบไปแล้ว มันไอ้ที่มันเป็นรอยๆมันไม่มีแล้ว
มาถึงระบบกระเพาะอาหารด้วยนะ
มันเรียบแล้ว
ค่ะ
ใช่ไหม นิ่มนะคะนี่ นะคะ
ค่ะ เป็นพังผืด
มดลูกก็เรารู้ไหมเวลาเราจับคุณป้ารู้ไหมเวลาจับ
เมื่อเช้าจับดูอยู่
พอรู้
พอรู้ใช่ไหมคุณป้าลองจับดูสิ
ลองจับดูคุณป้า
อ๋อมันจะนิ่มถ้ามันหายแล้วมันจะนิ่ม
มันนิ่มแล้วนิ่มแล้ว
เป็นไงคะให้ชัดเจนนะ
ก็
เมื่อกี้ตอนรับพลังงานลงเอาลงหมดเลยเนาะ
ดี ค่ะค่ะ
แล้วตอนนี้เป็นไงคะ
ก็ดีขึ้น แต่ยังไม่หมดยังไม่100%ดีขึ้นค่ะ
ดีขึ้นตอนนี้นิ่มลงส่วนหนึ่งแล้วนะ
ค่ะ ค่ะ
พังผืดให้หาย พังผืดให้หาย นะคะเมื่อกี้ลงหลายจุดนะอันนี้พังผืดนะ
ค่ะ
ให้นิ่มให้นิ่มแล้วต้องหมั่นเอาพลังงานลงนะคะตรงมดลูก นิ่ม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 
คุณป้าคะ
คุณป้าชื่ออะไร
สุจินต์ค่ะ
ข้าว
ป้าสุจินคะ
ค่ะ
นั่นได้ยิน
คือ
ถามซิถามซิ
ชื่ออะไรคะ
ชื่อสุจินต์นาคแก้วค่ะ
ถามต่อ
อายุเท่าไหร่คะ
75ค่ะ
ได้ยินแล้วนะคะ
ค่ะ
ปกติข้างหลังจะไม่ได้ยินใช่ไหมคะ
ได้ยินแต่ว่าได้ยินน้อย
ก็ยัง
แต่คือบางคนก็บอกว่าทำไมเรียก
ดีขึ้น
ถึง ไม่ขานไม่หันมอง
แต่ตอนนี้ได้ยินแล้วนะ
ค่ะ
ได้ยินชัดเจนนะถามต่อว่าแก อยู่ตรงไหนแบบไหนลองถามเสียงธรรมดา
อยู่ อยู่หมู่บ้านไหนแม่
อยู่ หมู่บ้านตลาดวัดเกาะ
เห็นไหมนี่เสียงดังเสียงเบานะ
ใครแม่
คะ
มาใครพามา
อ๋อมอเตอร์ไซค์รับจ้างค่ะ
นั่นรู้สึกว่าปกติแล้ว ขอบคุณพระเจ้าขอบคุณองค์จิตทิพย์จักรวาล
ป้าสุดยอดค่ะ
อันนี้ที่เป็นหูผ่าตัดมาแล้วอาการปวดเป็นไงครับป้า
มันไม่ได้ปวดตลอดเวลาแต่มันจะปวด นานๆปวด ไม่มีนะคะ
เมื่อกี้ยังเหลืออยู่ใช่ไหม ลายละตีดูสิ กึกกึกกึกสิ
เอ้าไม่มีแล้วก่อนเลย
เมื่อกี้นี้เป็นยังไงตอนนี้เป็นไง
หายแล้วค่ะ
ด้วยความเชื่อ
หายแล้ว
หายค่ะ
เป็นไงป้าจริงๆนะ
เอาจริงๆค่ะ
เมื่อกี้มันยังเหลืออยู่ใช่ไหมตอนนี้เป็นไง
หายค่ะ
เหลือไหม
ไม่เหลือค่ะ
จริงๆนะ
จ้ะ
โอเคขอบคุณพระเจ้ายิ้ม ยกนิ้วมือให้สิ โอเค เราอยู่ในสายแล้วมีอะไรตรงไหนอีกอ้าวว่ามา มีตรงไหนอีกสุขภาพ เดินแล้วปวดเอวใช่ไหมเอาลองเดิน
มาตอนที่มาครั้งแรกมาวันนี้นะคะเดินลำบากค่ะ
ความเชื่อ
มาลง วินมอเตอร์ไซค์ตรงนู้นเลยเดินมาลำบาก แล้วก็ปวดเอวมากเลยค่ะตอนนี้ เหมือนกับว่าหายแล้วค่ะ หายแล้ว หูก็ ดีขึ้น แล้วก็ไม่ปวดแล้ว
ได้ยิน
ได้ยิน
แล้วพังผืดหน้าท้องเนี่ยเป็นยังไงหายเลย
พังผืดหน้าท้องตอนนี้จับแล้วก็
ดูแบบ จับมาตลอดเป็นมากี่ปี
เบาแล้วก็เบาขึ้นแล้วค่ะ เนี่ยค่ะ นิ่มแล้วค่ะนิ่มแล้ว
มีไหมคะ
ไม่มีแล้วค่ะนิ่ม คือดูหนังไอ้ที่ว่า หนังไทยอะนะที่ว่าพอเป็นอะไรแล้วก็ชี้ไปหรือทำเนี้ย
แล้วหาย
จะหาย
แล้วใฝ่ฝันใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วตอนนี้ได้แล้ว ทุกคนอยากเป็นมนุษย์ X-Men ไหม สปีชีส์ใหม่จะบังเกิดขึ้นในยุคนี้นี่คือการเชื่อมโยงเป็นไงชัดเจนไหม
ค่ะ
อาจารย์ได้แตะตัวไหมยังไม่แตะเลยใช่ไหม
ชัดเจน ค่ะ
ให้นั่งแล้วก็มาพูดแชร์นี่แล้วมันหายไปหมดแล้วกระดูกเป็นไงข้างหลัง
ค่ะ
ขึ้น ใช่ไหม
ต้องถาม
ดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้น
ทำเป็นยังไงเนี่ ยผู้ที่มา
ตื้นขึ้นค่ะเมื่อเช้านี่หลุมเยอะ
เมื่อเช้ามันจะเป็นร่อง มันจะเป็น
ค่ะ
เขาถึงปวดเข่าปวดเอวไงการไม่เข้าที่แต่เราจะรู้ถ้าเข้าที่เรารู้ใช่ไหม
ร่อง
ค่ะมันจะเจ็บอ่ะ ทานข้าวครั้งแรกนี่จะต้องอาปากน้อยๆไม่เพิ่งเป็นปีนี้ค่ะเพราะว่า
เป็นมากี่ปีแล้วคะ
เพิ่งไป เป็นจิตอาสาให้เด็กสงสารเขา
เวลาพูดก็ต้องพูดมาพูดก็อาปากกว้างไม่ได้
ค่ะ
แต่ตอนนี้อาปากกว้างได้แล้วนี่ ขอให้เบาลงลดการอักเสบแต่ต้องระวังนะคะ
ค่ะ
พออาจารย์ส่งพลังให้หลังมันขึ้นแล้วรู้สึกไงบ้างแม่
ก็เนี่ยไม่ปวดหลังเลยเนี่ยยัง
อืม
ไม่ปวดหลังเลย ค่ะ
ปกติจะปวดใช่ไหมฮะ
ปกติเนี่ยนั่งนานๆจะปวด
อืม
พลังจิตทิพย์นี่
อืม
ช่วยเหลือผู้ที่เป็นทุกข์ได้
อืม อืม
นะ